เอาสวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องผู้ติดตามทั้งช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดทุกท่านทุกคนนะครับ พอกันคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อยนำพาพี่น้องผู้ติดตาม มาอยู่ที่คอกหนองแนนนะครับมาเอาควายปีเลี้ยงครับพี่น้อง มีอยู่สี่สาว นะครับมีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้องอ้วนๆพี่ๆตันๆนะครับ ส่วนราคาพี่น้องเขากลับไปเบิ่งเอาในคลิป นะครับอ่ะก็เป็นการใช้เวลาขับไปทักทายน้องแนนเพิ่นจังน้อยสวัสดีครับน้องแนนอ่าวันนี้คลิปนี้เป็นควายน้องแนนเนาะ
สวัสดีจ้า แม่นสาวไว้ทิน
สาวไวทีนนะครับที่
จ้าสาวสิบอิด
ที่แรกที่แรกก็มีอยู่หาเนาะพี่น้องคนว่าปั่นไปตัวหนึ่ง
แม่น ตัวหนึ่ง
ก็เลยยังสี่
แม่น
นะครับ
เพิ่นมาเบิ่งอันคลิปก่อนแล้วเพิ่นมาเห็นมันบ่ได้ตัวนั้นชุดนั้นก็แล้วชุดตัวนี้ไปแทน
ครับสุดอ่า
เอาใส่ใหญ่สุดสุดหมื่นนิดๆ
ครับสุดนั่นสามพันถล่มทลายเลยเนาะ
แม่นเพิ่นว่าสิว่าชุดนั้นบ่ทันบัดนี้เพิ่นก็เลยได้ตัวเดียวซับเพิ่นมีเงินหมื่นนิดๆ
ครับ ครับผมเอา เอาเบอร์โทรของครับพิกัดบ้านในน้องแนนครับ
เบอร์โทรกับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ แปด หนึ่ง เจ็ดจ้ะ
ครับผมพิกัดบ้านนะครับ
บ้านโปโลตำบลดอนองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
อ่าเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กกะปากกาศิษย์ภักดีโชติจ้ะ
อ่ารายละเอียดอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับทีมงานลูกสาวในห้อยขึ้นไว้ให้แล้ว เอาเดี๋ยวเขาคลิปนี้เราเปิดทีละตัวน้องแนนเนาะ
เปิดเปิดซี่ตัวละแต่ว่าเปิดทีละคอก
อ่าเจอของเนาะถ้ายกก็ยกได้คือเก่า
แม่นยกได้คือเก่าแต่ว่ามันบ่รวมกันมันเต็มคอก
อ๋อครับมันมันมันเป็นงัวใหญ่แล้วเนาะ
สุดนี้มันเป็นสุดใหญ่ จ้ะเก้าเดือนถึงสิบเดือน
งัว อ่านะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งทีละตัวตัวแรกเอาตัวตัวนี้ก่อนเลยเนาะ
จ้ะ ตัวที่หนึ่งเลยจ้ะแม่นไล่ไปคอกแรกเลย
อ่ะเดี๋ยว ครับไปเบิ่งกันครับนำพาพี่น้องเขามาเบิ่งตัวที่หนึ่งนะครับตัวแรก แหกหมาน ก็เป็นควายสาวน้องแนนเนาะ
แม่นจ้ะ
อายุได้จักเดือนจักปีแล้วครับเนี่ย
สิบเดือนได้จ้ะ
อายุสิบเดือน
แม่น
นะครับอายุสิบเดือนผมสูงเลยน้องแนน ประมาณเข่า
ยี่สิบบวกบ่ยี่สิบห้า
ประมาณร้อยยี่สิบเอาตีไปร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะ
แม่นเขาวัดขนาดเด้
เอาเข้าวัดขาหน้า
น้องแนนก็บ่เคยรู้เด้อว่าควายวัดแบบใด
ครับแต่ว่าก็สิร้อย
ข้าวๆให้ร้อยยี่สิบห้าได้ยี่ดอก
ร้อยยี่สิบห้าได้เนาะ
แม่น
อ่าเป็นวัวสาวครับพี่น้องอายุประมาณเออควายสาวประมาณสิบเดือน
แม่น จ้ะยี่สิบห้าบวกบวกพุ่นละ
นะครับ ครับแต่อยู่ในกล่องมันตัวใหญ่นะครับทีมงานลูกสาวในหอยท้ายในคอก
แม่น
เอากับเปรียบเทียบใส่เบิงกับน้องแนนครับพี่น้องนั่นเด้อเบิงออกมาไกลๆนะครับประมาณนี้ อ่าพี่น้องเขาอยากรู้ราคานะครับน้องแนนเปิดไปหลายไปไหนครับ
เปิดไว้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยจ้ะ
อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ต่อรองได้ จ้ะที่ที่ว่าเปิดบางคนก็จะเข้าใจว่าแพงไปบ่เฮาก็เพื่อค่าขนส่งนำเด้อจ้ะเพราะว่าค่ามันไกลแม่นบ่
อืม ครับ
เฮาก็ต้องเอาติดค่าขนส่งจักหน่อยค่าใกล้ก็มาต่อเลยเลยต่อได้หลาย
ครับผมเป็นแค่ราคาเปิดราคาห้องเนาะ
จ้ะ แม่นก็คุยกันอย่ามองว่าแพง
ครับผมก็ต่อได้หลายครับพี่น้อง
แม่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยจ้ะ
ครับผมตัวที่แรกครับพี่น้องหมื่น
จ้ะ
ก็อีกพันห้าร้อย
จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งใกล้ๆนะครับผิวพรรณ ต้นโตนะครับแข้งขาดี
แข้งขาดีดอก จ้ะพัฒนามาแล้วบ่น้อยดอก
ครับผมประวัติตรงนี้บ่หูเนาะ
บ่ฮู้จ้ะเป็นควายบ้านๆเฮาล่ะบ่ฮู้ประวัติดอก
ครับผม นะครับเบิ้ง
จ้ะ
เอิกใหญ่ไหลกว้างขาเพิ่น
ใหญ่
ใส่ถุงเท้าเลยพี่น้องนะครับทั้งสี่ขา
แม่น สองอ่องนะมันตัวนี้
อ่าตัวนี้สองอ่องนะครับ คนโอ้ย
งาม
ห้องยังเนาะบ่ห้องยอยอตั้งหมด
<laughs>
นะครับ
เห็นอย่างบุ
เห็นยังบ่ทางหุ่นเดี๋ยวจังไปไล่เบิ่งทีละตัวครับพี่น้องเบิ่งตัวนี้ก่อน
อ่ะเบิ่งฟังนี่บัดนี้
อ่านะครับประมาณนี้
อ่ะเบิ่งฟังนี้ จ้ะประมาณนี้
นะดึงน้องพ้นไปเอองามๆนะนี่แหละ
หางหางหางลำลำให้เบิ่งเบิ่งได้หางมีมีหางเด้อหางบ่ขาดบ่กุด
นะครับพี่น้องเขา ครับผม
บ่ดอกบ่แซม
ถ่ายในขอกกะ
จ้ะ
คือเก่าแล้วพี่น้องนะครับ มันแคบเนาะเนี้ยพื้นที่เนาะ
จ้ะ อุตสาเบิ่งเอาแต่ว่าเบิ่งสิล่ะตรงปกดี
เออ ครับผมอยาก
อย่าให้อันนี้เถอะอย่าให้มึงภาพมันงามหลายนะไปส่งแล้วก็สิว่าบ่ตรงปก
อืม ครับ
นี่ตรงปกเลยนี่
เอาออกข้างนอกบ่ได้พี่น้องช่วงนี้น้องแนนปลูกข้าวโพดไปหลาย
แม่นเทิงยันมันแล่นลงทงคุยคนก็หลาย
ไปเลย ครับผมเอาย้ำราคาครับน้องแนนครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเป็นราคาเปิดราคาร้องค่ะ
อ่าหนึ่ง ครับผมการขนส่งในห้างน้องแนน
ขนส่งฟรีสองร้อยโลจ้ะ
อ่าส่งฟรีสองร้อยโล
จ้ะถ้าใกล้ก็ลดได้
ครับผมเบื้องหางนะครับ เอานะครับ
เป็นเสียกเลยนะจ้ะผูกล่ามจูงได้เป็นเป็นสุดใหญ่ขึ้นมาหลายเด้อล่ะสุดนี่
ครับสิบเดือนแล้วเนาะ
แมน
นะครับพี่น้องกระเฮ็ด
งาม
ตัวเลาะดีครับพี่น้องงามนะครับกระอ้าง
แมน
เป็น สายพัฒนาแหละเพิ่นเนาะ
แมนแมนแมนเป็นเป็นอันนี้มาแล้วบ่แมนบ่แมนคุ้ยกระดูนดอก
ครับผมเอาหน้าตาวงเขานะครับพี่น้อง
จ้ะกว้างเปิดดี
เบิ้งนะครับ อ่ะนะครับตัวที่แรกผ่านไปเบิ้งตัวที่สองครับน้องแนนไปเอานำพาพี่น้องเขาเบิ้งตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นควายสาวอายุได้จักเดือนแล้วครับน้องแนน
ท่อกันกับตัวนั้นจ้ะสิบเดือน
อายุสิบเดือนเนาะ
จ้ะ
นะครับ
ม้าคอกเดียวกัน
อ่าเพิ่นอยู่น้ำกัน
แมน
พี่น้องเขาจับคู่ไปก็แห้งดี
แมน
นะครับความสูงเนี่ยครับน้องแนนสูงหลายวันไหนเนาะนี่
ซ้ำกันกับตัวนั้นเลยจ้ะร้อยยี่สิบห้าบวกบวก
อ่าเขาตีไว้ที่ร้อยยี่สิบห้า
จ้ะ
บวกแน่นอนพี่น้อง
ฮอดแปดยี่แปดพุ่นละ
เนาะ
แมน
มันก็วางสั่นละน้องแนน
เขาบ่เคยวัดควายเนาะ
ครับเขาเขา
ยี่แปดสามสิบได้พุ่นละเนาะ
เขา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 ก็วัดแตงงัวเนาะควายนี่น่าจะวัดขาหน้า
เออ
ประจำบ่ผิดได้อน้องแนน
แมนสิบเดือนจ้ะ
อ่านะครับอายุสิ
กับเปรียบเทียบใส่กับน้องแนนนี่น้องแนนร้อยหกสิบ
ครับนี่เอาประมาณนี้ครับพี่น้องอ่าครับประวัติเดี๋ยวนี้รู้จักบ่
บ่จ้ะ
ตัวนี้ก็บ่รู้จักประวัตินะครับราคาครับน้องแนน
เปิดท่อกันจ้ะสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยจ้ะ
อ่าสิบเอ็ดห้าร้อย
แมน
นะครับพี่น้องก็ต่อรองได้คือเก่า
แมนค่าจับคู่กับรถได้หลาย
ครับผม
ลองเบิ่งนี่นะสนใจคอกเดียวกันเด้อแต่ว่าเอามาแยกซื่อๆแยกออก
หัน ครับหันลงหันลงหมองเดียวกะมันมันกะค่าขนส่งก็ดี
แมนมันก็ต้นทุนลดลงไปอีกก็ลดให้ผู้เอาควายไปได้
ครับ ครับราคากะที่ลดลงได้หลายกว่านี้
จ้ะ ตัวนี้งามจ้ะตาแต้มแก้มจ้ำดีจ้ะ
อืมครับพี่น้อง
แต้มคักตาพุ่นขาวเลยพุ่น ตาแต้มแมนจ้ะหูหูทั้งสองทั้งสามทั้งสี่ล่ะหูวัด
เสี่ยงเสี่ยงพร้อมพี่เนาะ ครับ อืมแข้งขาพี่น้องใหญ่เลย นะครับเบิ่ง
เอาไปปุ๊บไปขัดน้ำออกเอาแปรงขัดนี่โอ้ยเงาเลยแล้วแตกมันยังแล้ว
อืมงาม ครับ อืมตาเตี้ยมมาเลยเพิ่นนี่
แข้งขาดีดิ สีดอกเหลาตัวนี้
อืมเคลื่อนสีดอกเรา
แมนงามเมืองขาพุ่น
ครับ โมมีตำหนิหมองไหนน้องเนี้ยเนาะ
สิบเดือน บ่จ้ะ
อ่าเบิ้งถ่ายน้องเพิ่นจังน้อยก็ได้บัดที่นี่
มาลูกมา
เอาย่างให้พี่น้องเบิ้งในอีหล่าเร็ว
มามา
ไปเร็ว โหหลายก็บ่อยากย่าง เอ
หางนั่นก็มีเด้อหางยาวลามดีอยู่
องามนะ ครับเบิ่งถ่ายจักหน่อยครับพี่น้องนะ
จ้ะ อ่าถูกใหญ่ขามันใหญ่ก็โตมันก็เลยคือใหญ่
ครับ
เบิ่งในขา
อืม งามเนาะน้องแนนตัวนี้ตัวอืม
ไปหนาแมนตัวนี้ไปหนาได้หลาย
ตัวนี้งามด้วยครับพี่น้อง สีกับสีงามเนาะ
แมน
อืมเป็นแต่เอาว่ะ นะครับเบื้องหน้าตาบัดถึงพี่น้องเขา
ขนก็สิเบิดแล้วหลุดขนหลุดใกล้สิหลุดเบิดแล้ว
ครับนี่หน้าตาน้องเพิ่น
งามจ้ะ
นะครับ
ตาแต้มแก้มจำแข้งขาใหญ่
โอ้ยตำหนิเนาะน้องแนนเนาะตัวนี้
บ่จ้ะหางด่างหางดอกกับประกันเบิด
ครับผมการขนส่งก็ส่งฟรีสองร้อยโล
จ้ะ
นะครับ แต่ว่า
ไส้นี่นี่ตีโอ้บ่ต้องถามเลยว่ามันสิตายบ่น้องแน่รอดตายบ่
อืม ครับ
มีหญ้ามันกินบ่ค่ะไส้นี่เป็นคือไส้คนเอาไปเลี้ยงนะเมื่อย
อืม
กินหญ้าหลาย
ครับ ผูกจูงได้ตามสบายเลย
แม่นไส้นี่เป็นไส้เปียง
นะครับ ครับผมใส่กินเก่ง
แม่น
กินบ่อังพี่น้องใส่นี่
พูดถึงว่าเพิ่มอีกจักกี่พันเองก็ได้ได้ได้เกรดงามแล้วก็ใหญ่เนาะ
ครับผม เออตัวนี้งามเลยครับพี่น้องงามงามทุกตัวตัวแรกก็งาม
งาม แม่น
นะครับ
ก็ตามราคาตามเกรดนั่นแหละเนาะ
ครับผม
สิได้มางามคือกันบุญเลนก็บ่ได้
ครับ
บ่แม่นลูกแม่เดียว
อ่ะบาทนี้พอตัวที่สองไปเบิ้งตัวที่สามครับพี่น้องไป
อ่ะ ไป
อ่ะนำพาพี่น้องเฮามาเบิ้งตัวที่สาม นะครับตัวนี้ก็เป็นควายสาวคือเก่าเห็นบ่ครับน้องแนน
แม่นจ้ะ
อายุเดี๋ยวครับน้องแนน
ตัวนี้ประมาณเก้าเดือนจ้ะ
อ่าตัวนี้เก้าเดือนเนาะ
จ้ะอ่อนก็สองตัวนั้นน้อยนึง
ครับผมนะครับความสูงกับสีไล่เลี่ยกันเลยล่ะ
จ้ะร้อยยี่สิบห้าได้อีกขึ้นละคุณ
ครับผม ผมก็ว่ามันสิร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอยู่เลยแต่ละตัว
<laughs> เขาขาวๆต่ำๆเขาบ่เคยวัดควาย
ครับผมแต่เขาก็ แต่ว่ามันบ่หลุดดอกพี่น้องร้อยยี่สิบห้า
แม่น เบิ่งในสายตาในในกล่องกับเบิ่งเอาล่ะเนาะแม่นบ่
ครับผม
ผู้เบิ่งเป็นเพิ่นก็เบิ่งออกดอก
เออเอานะครับประวัติกับบ่ฮู้คือเก่า
บ่ฮู้จะเป็นเป็นควายควายบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้ะ
ครับ
พัฒนามาจังซี่แหม
เอ่อก็เป็นสายพัฒนาเลย
แม่น
นะครับมันพี่น้อง
เพราะว่าโครงสร้างมันดีแล้วมันบ่แม่นนั่นนี่ดอก
ครับเอาราคาเลยครับน้องแนน
เปิดไว้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันจ้ะ
อ่าตัวนี้สิบเอ็ดทวนๆเลย
แม่นต่อรองได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อ่า อ่าสิบเอ็ด
จ้ะ
นะครับพี่น้องหมื่นพัน นะครับก็พูดคุยต่อรอง
จ้ะ
นะครับน้องแนนเพิ่นบอกง่ายนะ
แข้งขาใหญ่ทุกตัว
ครับผม
หางลามดี
อืมเอา
จ้ะ
นะครับขาไข่ถุงเท่าทุกตัวเลยพี่น้อง
แม่นจ้ะขาหน้าใหญ่เบิ่งโลดพุ่น
ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ
จ้ะ
หัวปลาคอข้อปลาเข็ง
บ่มีที่เว้ามา
ตัว
<laughs>
ตัวนี้ตัวตัวนี้ก็อ้วนนะพี่น้อง
โอ้ ยควายหมื่นนิดๆนี่เนาะจักเสียวจักไดละตาแต้มแก้มจ้ำเสียวมันจ้ำหม่องใดเด้อไผอยากได้สิบอกสิจ้ำให้
ครับ
เอาอันขี้ดินหมอจ้ำจ้ำให้
เอาเบิ้งหน้าตาวงเขาครับพี่น้องเขา
อืม
อืมนะครับ
ฝาก เอฟ ซี นำเด้อค่ะอยากได้ตาแต้มแก้มจ้ำตัวละ สามสี่ หมื่นก็มีอยู่เสี่ยวมาให้สิเอาบ่โทรมาสั่งโหลดอันนี้หมื่นเศษๆนี่แหมสิมาเอาตาแต้มแก้มจ้ำลูกพ่อใดเล่าใดน้องแนนนี่อย่าถามเถอะ
เรื่องนี้เพิ่นบ่ซื้อบ่ค่อยถามหาเราหาก่ออ่าดึงดึงน้องไล่น้องคนไปครับพี่น้อง
เออ เอาเอาความงามแหมแล้วก็ว่าเป็นตะเลี่ยงล้ำคิงดีเบิ่งหางนี่นะคุณ
ครับ ครับผม
แถมไข่เหาไปพร้อม
<laughs> เอานะครับ
งามดิ เนาะ ไปอาบน้ำเกาแปรงคูขนหลุดนี่โอ้ยเหลี่ยมปันบักเตียง
อ้างดี ครับผม
มึงไงเขาเปิดดี
ตัวนี้กระบวยตำหนินะน้องแนนเนาะ
บ่จ้ะ
นะครับนี่ประมาณนี้ถ้าในขอบพี่น้องภาพอาจจะเป็นวืบวาบวืบวาบเนี่ยจักหน่อยนะครับย้ำราคาครับน้องแนน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อ่าสิบเอ็ด
สุดนี่นี่บอกไว้ก่อนเลยค่ะซีตัวยกรถได้หลายจ้ะ
ครับทะลุ
ค่ะสิไปล้มหมองเดียวแมนเพราะว่ามันขนส่งหมองเดียวแล้วกะกล้วยไปหมองเดียวกับพันพ่อมึงสิเนี่ย
ครับ
อยากให้ไปเลี้ยงหมองเดียวน้ำล่ะ
ครับ
นี่ใส่แต่ใส่แบบ
อื ม
บ่มีตาย
ถ้าเขามีทุนทรัพย์เนาะน้องแนนเนาะบ่ได้ซีเรียสเนี่ยเขาถือไปปล่อยแปลงไว้พี่น้อง
แมน แมน
นะครับ
เกรดหมื่นนิดๆจ้ะหมื่นเศษๆได้ล่ะนี่
ครับ อ่า ครับถ่ายตัวนี้พี่น้องเขาก็ไปอัดหัวหาเอาก็ได้
แมนเพราะว่าควายตะกี้มันก็ราคาแพงขึ้นหรอเพราะว่ามันมันมันจังซี่ล่ะเพิ่นบ่ใครเลี้ยงดูแลดีไหมเบื้องขามันที่พุ่น
ครับ เดี๋ยวเสียงบ่เข้าพี่น้องเขาเออมาแล้วนะครับ
หาไป
เสียงเสียงเสียงหาย เอาเห็นอยู่ดอกพี่น้องเอานะครับ
มาเบิ่ง
สิบเอ็ดต่อรองเอา
จ้ะ มาเบิ่งตัวจริงก็ได้ค่ะอยู่ใกล้เนาะมาเร็วๆอย่าอย่าซ่าถ้าอยู่ใกล้เห็นมาเบิ่งเลยยังอยากขายให้ใกล้ๆควายก็จังบ่ได้ไปไกล
ครับ ครับผม จังบ่ได้ โอ้ลมคือยังไปหันบ่ว่าฝนติดตกบ่ตรงนี้
เมื่อเพิ่นว่าพายุเข้าตัวมื้อนี้
เป็นคึมๆวะพี่น้องเขา
เออมื้อนี้พายุเข้า
ลมแฮงนะครับอ้าวย้ำราคาครับตรงนี้สิบเอ็ดเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับไปเบิ้งตัวสุดท้ายครับพี่น้องตัวที่สี่ไปนำพาพี่น้องเขามาเบิ้งตัวสุดท้ายนะครับตัวที่สี่ ตัวนี้ก็เป็นควายสาวอายุได้จักเดือนแล้วครับน้องแนน
อันนี้เก้าเดือนซ้ำตัวที่สามจ้ะ
อายุซ้ำตัวหนึ่งหันเลยเนาะเก้าเดือนนะครับรุ่นนี้เลย
แม่น จ้ะ
พี่น้องความสูงกับสีไล่เลี่ยกัน
แม่น
อ่า
สองตัวตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองซ้ำกันความสูงความหนาซ้ำกันแล้วก็ตัวที่สามกับตัวที่สี่ก็ซ้ำกัน
อ่า เออ
เรียกคู่คู่มาคือกัน
ไปหามาเสร็จหามาดีแค่ตรงนี้
แม่น เอาเอาแบบคล้ายๆกันนี่คู่คู่คู่สามกับสี่คือกันหนึ่งกับสองก็คือกันจ้ะ
ครับ ครับ
แต่ซุ้มนั่นสีใหญ่กว่าหน่อยนึง
อืม
อืม
เอ่อสีตัวนี้ก็งามเนาะ
จ้ะแม่นสีดอกเราตัวนี้
อืมราคาครับน้องแนนบัตรพี่น้องอยากรู้ราคาแล้ว
หู หนึ่งหมื่นหนึ่งพันคือกันจ้ะตัวนี้
เอาซ้ำกันกับตัวหนึ่งหันกับตัวที่สาม
แมน ยกสี่ลดได้เยอะ
อ่า
อาจจะบ่มีปลายมันก็ได้จ้ะโทรมาคุยเลย
ครับ
แมนแต่ละตัวอาจจะบ่มีปลาย
ครับ
จ้ะค่าใกล้ท่านี่
อื
มันก็อยู่กับค่าขนส่งอีกเนาะ
ม ครับพี่น้องโทรมาถามน้องแนนโหลดน้องแนนเพิ่นเว้าง่ายนะครับ
จ้ะ
มองเพิ่นสิเอาบ่แม่นมองนี่ดอก
อันแจ้งในคลิปน้ำเด้ออันกล้วยน้อยน่ะบ่มีแล้วซื้อบ่ได้
ครับ ฮะ บ่ได้แล้วอันบ่
แมนบ่มีเลย
อันสุด สามพัน เนาะ
แมนสามพันบ่มีส่วนมากมีแต่ตัวผู้ก็เลยบ่เอามา
อืม ครับ
ก็รอรอไปเรื่อยๆผู้ใดที่บอกหาให้
ตรงนี้ ก็ติดตามไว้เดี๋ยวทีมงานลูกสาวในห้อยมาเบียดให้เบิ่งทางโรงเรียนมีเอานะครับซ้ำตัวที่สามนะครับตัวนี้ราคา
อืม แม่น
หมื่นเอ็ด
นึก แม่นงาม
นะครับเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องเขานะครับแข้งขา
เบิ่งขารถน่ะ ใหญ่เล็บงาม
อืมใส่ถุงเข่าทั้งสี่ขา
งามเบิดหางเบิ่งหางให้เพิ่นน้ำหางบางคนเพิ่นจะว่าหางลามบ่
ครับเบิ่งท้าย
กล้วยต้องเบิ่งหางน้ำเออ
นะครับพี่น้องเขา อ่านะครับ ประมาณนี้
นั่นล่ะ
อืม
หูเลยจ้ะหูเลยเป็นเป็นเชือกเบิดแล้วแมน
เชียงเนาะ อืม
เอาไปนี่บ่ต้องไปยากเลยจ้ะผูกรัดเดียวแล้วก็เอาเข้าห่มแล้วก็เข้าที่บ้านเลยจบ
อืมนอนน้ำเรียบร้อยเลย
นี่ แมนนอนน้ำกินไงตัวนี้น่ะราคาน่ะตะกี้น่ะแพงค่ะเขาเจ้าบอกนี่เพราะว่ามันเป็นลูกลูกลูกดีไหมบัดนี้ก็เจ้าเลี้ยงบ่ใครดีไปเลยมันเลยมันเลยบุกเลยบำ
ครับโอ้เขาพี่น้องเขา ครับหน้าตา อืมหันหันหน้าน้องมาพี่เนี่ยตรงนี้
มาพี่บอกเอ้า
เออ
มา มาลูกมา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 
พี่น้องเขาเออนี่หน้าตาน้องเพิ่นครับพี่น้อง้
เอ ย
อ่องก็มีมีอ่องทุกตัวเนาะน้องเนี้ยเนาะ
นาน จ้า
อ่าพี่น้องเบิ่ง
อุ้ยสีตัวนี้บ่หน่อยเด้อเนาะ
ครับ
เอาไปหม้องเดียวนี่
พอเลยนะครับในสี่ตัวนี่เซาเลยเซาหาซื้อเลยอันมันผมได้ดิ พอ
กู้เงินกู้เงินธกสมาไว้ก็น่าเนาะ เลี้ยงไว้เนาะ
ได้สี่ตัวนี่พอเลยพี่น้องเขา นะครับเบิ่งบ่เฮ็ดหยังล่ะเบิ่งสิเลี้ยงแต่ควายนี่แหละนอนแยงเช้าแยงแลง นะครับเบิ่งควาย โอ้ยนางนี่ก็บ่ค่อยเด้อพี่น้องเขา
หูจ้ะ
อืม บ่พืชบ่ฟัดเนาะน้องแนนเนาะ
<laughs>
เอาย้ำราคาครับน้องแนนครับ
กล้วยเลี้ยงเนาะ สิบเอ็ดจ้ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับพี่น้อง ต่อรองเอาผู้ใดคารมดีๆนะครับน้องแนนเพิ่นเว้าง่าย
จ้ะ
นะครับ
มึงในหูบ่เป็นตะเลี้ยงบ่นี่
อื ม งามว่ะพี่น้องเขา ตันจือเนาะเฮ็ดลืบปึ๊บอยู่พี่น้อง <laughs> นะครับมาเมิดแล้วมีสี่โตซ้ำนี่นะครับสี่โตสี่สาวนะครับถ้ามีมาอีกตรงนี้ก็สิให้ทีมงานลูกสาวน้อยมาอัปเดตคือเก่า
จ้ะ
นะครับราคาก็อยู่แล้วแต่ช่วงเนาะน้องแนนเนาะ
แม่นได้มาถือมาแพงก็เปิดคือเก่าเปิดถือเปิดแพง
ครับผมเอาฝากเบอร์โทรความพิกัดไหมนะครับน้องแนน
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ แปด หนึ่ง เจ็ดจ้ะ เฟซบุ๊ก กับประกาศสิทธิ์ภักดีโชติภาษาไทย บ้านกับบ้านโปโลตำบลดอนองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะเขามาเบิ่งหน้าคอกได้
ถ้าพี่น้องเพิ่นอยู่ไกลเนาะ
แม่นจ้ะ
เปล่าว่าเบิ่งครับพี่น้องเห็นคลิปแล้วอย่าซ่าเด้อนะครับสิบ่ทันการคือคลิปเบิ่งหัน แล้วก็ว่าบ่ได้ไปเลี้ยงนะครับเอ้าเป็นเอาเป็นเอาพี่น้องเป็นเตาทุกตัวนะครับสี่สาวแล้วอยู่นี่ยกไปลงหมู่เดียวนี่เอาแน่แทงรถให้หลายกว่านี้อีก
แม่น
นะครับเอานะครับคลิปนี้ก็อัปเดตไว้ซ้ำนี้ก่อนอ่างวทุกตัวอยู่นี่ตรงนี้ประกันตำนี้มาให้เนาะ
ควายจ้ะ
เออควายควาย
<laughs>
นะครับขอโทษขออภัยหลายครับพี่น้องควายทุกตัวอยู่นี่ตรงนี้ประกันทุกตำหนิ
จ้ะ
นะครับถ้ามีตรงนี้ก็สิเอาคืนได้
จ้ะ
นะครับเพราะว่าเพิ่นก็เช็คมาให้แล้วครับพี่น้องเช็คทุก ตำลงตำนี้เพิ่นจัดการเบิ่งมัดนะครับเอานะครับคลิปนี้มีสนีคลิปหน้าผม จังสีมาอัปเดตไหมเนาะคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวน้อยห้อยพร้อมกับน้องแนนไลฟ์พี่ลาน้องเลยนะครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีจ้า